เพจดังประกาศหยุดขุดปราบต์ ปฎลเพราะเหตุนี้ ฮือฮากันเรื่อยๆเมื่อปรากฏรายชื่อดาราเอี่ยวคดี Forex ทรี ดี ที่มีประเด็นที่ว่ามีดาราอักษรย่อปอมีส่วนเกี่ยวข้องกับคดีดังกล่าว หลายคนต่างโยงไปถึงดาราหลายคน อย่างดาราสาวเบนซ์ปุณยาพรก็โดนโยงเพราะสนิทกับพิงกี้ เธอก็ได้ออกมาบอกแล้วค่ะว่า ยืนยันไม่มีส่วนเกี่ยวข้อง และเครียดอยู่เฉยๆก็โดน แถมโดนโยงคดีใหญ่ด้วย ต่อมาก็โยงไปที่ปราบต์ ปฎลสุวรรณบางจนกระทั่งหนุ่มปราบออกมาร่ายยาวชี้แจงผ่าน เฟซบุ๊ก ขอให้พี่ๆน้องๆ เพื่อนพ้องที่เชื่อมั่นในตัวผม รอให้ผมออกมาพูดข้อเท็จจริงในเวลาที่เหมาะสมนะครับ ในเวลาที่เหมาะสมที่พูดออกไปแล้วเกิดประโยชน์ต่อสังคม ไม่ใช่แค่ตัวผม ไม่ได้ออกตัวหล่อๆครับ ต่อมาเพจดังรวบรวมผู้โดนโกงจาก Forex ทรี ดี ก็ได้เคลื่อนไหวอีกครั้ง โดยโพสต์ภาพชี้แจงของหนุ่มปราบ พร้อมระบุข้อความว่าคุณปราบต์ ปฎลออกมาชี้แจงแล้วนะครับ ชี้แจงได้ดีมาก เพราะไม่มีคำขู่ฟ้องเพจเลย ถือว่าทำได้ถูกต้องครับ ถูกใจแอดมินมากครับ เพจเลยจะหยุดการขุดคุณปราบไว้เท่านี้นะครับ